ญาหรือความจำ การศึกษาธรรมด้วยการลงมือปฏิบัติ สิ่งที่เป็นผลของการปฏิบัติคือภูมิธรรม พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดุล อตุโล วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา
เคยเหงาเหงาโศกเศร้า ร้าวรานใจ ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร เหลือเพียงใจของเรา จะมันคงแข็งแกร่ง จะไม่ขอพึ่งใคร จะฝ่าถึงจุดหมาย มอบใจถวายพุทธองค์ ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ประกาศก้องดำรงปกป้องคุ้มครองธรรม ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ดำรงศีลธรรมตามคำร้องของคนไทย
ก็ไม่คิดว่ามันจะ ออกมาเป็นรายการได้ได้จริงๆ ในความเป็นสามเณรเนี่ยในกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆซึ่งจะต้องทำร่วมกันเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ที่เป็นประโยชน์ต่อเขาในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
เข้ามาแล้วก็ <laughs> สนุกมากครับ ได้มีโอกาสเจอสามเณรที่รวมเป็นกลุ่ม แล้วก็มีความตั้งใจในการศึกษาธรรมะ
สำหรับรายการนี้นะคะแพนว่าคนที่ดูแล้วเนี่ย แพนว่าอย่างแรกเลยท่านนอกนอกเหนือจากความความบันเทิงหรือความชื่นใจที่เราจะได้เห็นเนี่ยเณรเหล่านี้นะคะยังเป็นเหมือนสื่อกลางที่สามารถที่จะบอกต่อได้ถึงความรู้ได้คุณธรรมได้วินัยและความรับผิดชอบต่างๆนะคะซึ่งบางทีเนี่ย อาจจะยังเป็นเด็กอยู่แต่ว่าทุกคนมีความพยายามและมีความตั้งใจทุกๆอย่างได้รับการดูแลแล้วอยู่ในกรอบที่ที่ดีอะค่ะซึ่งแพนว่านี่น่าจะเป็นเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเณรทุกๆคนแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นสื่อกลางที่ผ่านถึงทุกๆคนทางบ้านด้วยแพนว่าทุกคนน่าจะได้เดินแล้วก็ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ปรารถนา จะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ประกาศต้องดำรงปกป้องคุ้มครองธรรม ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ดำรงศีลธรรมตามคันลองของคนไทย ดำรงศีลธรรมตามคันลองของคนไทย ของคนไทย
หนึ่งเดือนแห่งความตั้งใจในการศึกษา มุ่งมั่นในการปฏิบัติตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่หล่อหลอมให้หน่อเนื้อพระพุทธศาสนาทั้งเก้าได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามครรลองครองธรรมแห่งไตรสิกขาอันประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นรากฐานของการทำความดีกว่าสองเดือนแล้วที่สามเณรน้อยทั้งเก้าได้ลาสิกขาและกลับไปดำเนินชีวิตในวิถีของเด็กชายที่เคยเป็นมาเราไปติดตามชีวิตหลังลาสิกขาของเหล่าสามเณรปลูกปัญญาธรรมทั้งเก้าว่าน้อมนำเอาคำสอนที่ได้ถูกบ่มเพาะระหว่างบรรพชาไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไรและมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตและครอบครัวบ้างหรือไม่ไปติดตามชมกันเลยครับ สามเณรที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม แต่ความตั้งใจนั้นเกินร้อย อีกทั้งยังได้ฝากความประทับใจกับการบรรยายธรรม ด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ ในความโดดเด่นของสำเนียงเสียงเทศนี้ ทำให้เสียงชื่นชมจากญาติโยม ต่างหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนได้ฉายาจากบรรดาแฟนคลับว่า แหบเสน่ห์
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต เวลาเราท้อ ถ้าคุณท้อกำลังใจจะมาจากพ่อแม่ และเพื่อนๆ เป็นต้น เช่น วันนี้ปอนเป็นหัวหน้าไม่ดีพอ ปอนก็ให้กำลังใจตัวเองว่า วันหน้าปอนก็ ต้องทำได้ดีแน่กำลังใจช่วยให้คุณมีแรงใจทำเป้าหมายในชีวิตให้สำเร็จ ถ้าโยมไม่มีกำลังใจ โยมจะไม่มีทาง ทำเป้าหมายอะไรสำเร็จ ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยาชูกำลัง หากชีวิตยังไม่สิ้นจงดิ้นรนต่อไป
เราไปติดตามชีวิตของน้องปังปอนกันครับว่าจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
ปอนไม่มั่นใจว่าปอนจะสามารถอยู่ได้เพราะมันต้องกินข้าวสองมื้อ เดินไม่ใส่รองเท้า แล้วก็ต้องสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธินานๆ ปอนก็คิดว่าปอนน่าจะทำไม่ได้ แต่ปอนก็ทำได้แล้ว มันเปลี่ยนไปตรงที่ปอนนิ่งขึ้นมีสมาธิขึ้น แล้วก็ขยันขึ้นครับ
ที่เห็นชัดเจนคือน้องเขานิ่งขึ้น พูดรู้เรื่องขึ้นพอเราพูดอะไรก็ตามเนี่ย เขาทำได้เลยจากเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อต้องพูดหลายครั้งมาก การบวชนี่ให้ให้หลายสิ่งหลายอย่างกับน้องนะครับคือสิ่งต่างๆที่น้องเขาได้ไปไปเรียนมาไปไปฝึก ไปปฏิบัติไปอะไรมาเนี่ย มันมันติดติดตัวน้องเขากลับมาโดยที่น้องเองอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าในพฤติกรรมของของชีวิตประจำวันที่คุณพ่อสังเกตเนี่ยน้องมีมีระเบียบให้กับตัวเองมากขึ้น น้องเคารพ คนอื่นมากขึ้น น้องเขารู้จักกาลเทศะรู้จักเคารพผู้ใหญ่ คือคำพูดคำจาเขามีมีมีระบบมีระเบียบ ในการพูด แม้กระทั่งคุณครูที่โรงเรียนก็ชมว่าน้องปังปอนเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะ ในการในการพูดในการคุยจะสอนจะอะไรจะพูดอะไรกับน้องเนี่ยน้องสามารถรับรู้และปฏิบัติได้ได้เลยไม่เหมือน เมื่อเมื่อก่อนนี้คือน้องจะเป็นเด็กๆที่แบบ ไม่ฟังไม่มีสมาธิไม่ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย รู้สึกว่า ได้ได้ได้รับติดตัวกลับมาเยอะมาก
ความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ไปบวช ย่าก็ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเด็กก็คือเด็กคงจะซนเหมือนเดิมแต่รู้สึกเขาดีขึ้นกว่าเดิมครึ่งต่อครึ่งนะคะเพราะว่า เคยเป็นเด็กที่ซนมากเขาเรียบร้อยขึ้นพูดอะไรต่ออะไรมีเหตุมีผลมีระเบียบขึ้นเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะ
เมื่อก่อนแม่เขาไม่มาหาเลย ส่วนพ่อก็กลับดึกตลอด ตั้งแต่สึกมาพ่อกับแม่มีเวลาให้ปอนมากขึ้นครับ แม่ก็จะมารับปอนบ่อยขึ้นครับ ปอนก็รู้สึกดีขึ้นครับ
การบวชของน้องหนึ่งเดือนนี่ ทำให้ เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน รูปแบบการใช้ชีวิตของคุณพ่อไหม คุณพ่อว่าว่าเปลี่ยนนะครับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่ที่ใช้ชีวิตมาก่อนก่อนที่น้องจะบวชเนี่ย คือ คุณพ่อต้องทำงาน ในหนึ่งวันเนี่ยเยอะมากก็คือน้องเนี่ยไม่มีเวลาได้เจอคุณพ่อเท่าไหร่นัก แต่พอหลังจากน้องไปบวชกลับมาเนี่ย คุณพ่อรู้สึกว่า อยากจะอยากจะอยู่ใกล้ๆกับเขา เวลานอนก็ ก็อยากจะแบบ กล่อมให้เขานอนให้เขาหลับก็เลยรู้สึกว่าจะปรับเปลี่ยนตัวเอง ไม่ต้องทำงาน จนถึง สามสี่ ทุ่มเนี่ย ทำงานแค่ เลิกเย็นแล้วกลับมาเจอลูกทุกวัน วันหยุดก็ไม่ต้องไปทำงาน ได้ไปกับลูกทุกๆวันหยุด คุณพ่อรู้สึกว่าน่าน่าจะทำให้ทั้งทั้งคุณพ่อทั้งลูกทั้งย่ามีความสุขมากกว่านี้
การบวชเป็นการใช้เวลาช่วงปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ครับ ปอนอยากจะกลับไปบวชอีกครั้งเพราะได้ความรู้ด้วยครับ ปอนจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยการชวนคนเข้าวัดมาสวดมนต์ตากบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมครับ
ถึงแม้จะลาสิกขากลับมาใช้ชีวิตเป็นอุบาสก แต่น้องปังปอนก็สามารถประคับประคองดูแลตนเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม และจริยธรรมอันดีงาม เติบโตขึ้นเป็นลูกที่ดีของครอบครัวได้อย่างแท้จริงครับ